ปิดท้ายรายการวันนี้ดิฉันอยากจะให้ดูภาพก่อนนะอ่ะเชิญชมภาพ นี่นะ ปี สองพันเก้า ที่ผ่านมาเราก็เวลามีอะไรแล้วก็นั่งดูกันไปพอ สองพันสิบสาม ปุ๊บเอ๊ะครอบครัวโอบามาได้มีการก้มหน้าดูโทรศัพท์มือถือกันตลอดเวลา ไม่ใช่ครอบครัวคุณโอบามานะคะคุณเอาคุณดูอะทุกคนทุกประเทศ เนี่ยในรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรทุก เนี่ยเอาดูเอานะนี่เป็นภาพที่โดนแชร์กันต่อมานะคะในอินเทอร์เน็ตซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นภาพจริงๆอะเด็กเด็กอะ ลูกเล็กเด็กแดง อะเดินก็ก้มหน้ากดอะนี่ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคนนั่งอยู่เฉยๆอะ ก็จะต้องมีการก้มหน้ากดโทรศัพท์ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือจะบอกดิฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่เคยแบบเล่นมากๆอะแล้วเป็นอะไรรู้ป่ะกล้ามเนื้อคออักเสบมันปวดร้าวแบบปวดตั้งแต่นี่เลยนะขอโทษนะก้นหลังขึ้นคอแล้วขึ้นหัวแล้วเป็นแบบขยับไม่ได้ขยับไม่ได้อะไปหาหมออะหมอก็ถามว่า เออ คุณมีโทรศัพท์กี่เครื่องอ๋อสองเครื่องค่ะหมอคิดในใจหมอคงจะขอเบอร์ หมอบอกว่าใช่แล้วครับ เล่นโทรศัพท์มากครับอ๋อเหรอคะครับคนมาบ่อยมากเลยครับโรคนี้อ้าวแล้วยังไงเนี่ยคุณก็ต้องเล่นให้น้อยๆลงเพราะว่าก้มมากไปนี้ก้มมากไปนี้เห็นไหมเออและไอ้ก้มมากๆนะ คุณจะเกิดอะไรรู้ป่ะมันจะเกิดรอยเหี่ยวย่นที่คอคุณ เพราะมันเอาคุณคิดภาพเนี่ยเนี่ยคุณกดคอไว้ตลอดเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วเหนียงเนี่ยป้องนี้ก็จะออกด้วยเนี่ยเข้าใจว่าเหนียงเนี่ยเหนียงเนี่ยเออมันก็จะเป็นชั้นๆคอเป็นป้องๆ ผิวพรรณเหี่ยวย่นอย่างนี้ ส่วนตอนของดิฉันนะดิฉันต้องทำไงรู้ไหมไปกายภาพ เวลาบอกใครไปกายภาพทุกคนคิดว่าโอ๊ยเกิดอุบัติเหตุเหรอเป็นด้วยนะอายอายว่าเล่นโทรศัพท์เยอะ เล่นก็เล่นได้ละค่ะมันเลิกยากแต่ว่าเอายังไงไม่ให้เราเจ็บป่วยและทุกข์ทรมานไปกับมันใช้มันไม่ให้มันมาใช้เรา เสียเงินค่าเครื่องเสียเงินค่าบริการแล้วอย่าต้องมาเสียเงินค่ารักษาเหมือนดิฉันนะคะคุณลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เอามาคุณ คุณอยู่ด้านหลังนะคะแล้วโผล่สลับกันไปมาคุณอยู่ด้านหลัง อ่ะดิฉันไปขวาคุณไปซ้าย